ธีการแก้ปัญหาของคนที่เป็นเกาต์เป็นรูมาตอยด์เลย เริ่มแรกนะคะ ให้ทุกคนนะคะไปนวดก่อน มันเป็นการคลายเส้นหรือการคลายพังผืด เวลาคลายเส้นแล้วปุ๊บแบบเลือดมันจะเดินดี ดังนั้นพอคลายเส้นเสร็จแล้ว ถ้าใครไม่มีเวลานวด ให้เอามือหรือเท้านะคะ ไปแช่น้ำอุ่น หรือแช่ทั้งตัวเลยก็ได้ค่ะ จะทำให้เลือดลมไหลเวียนดี แล้วก็เหมือนการขยายนะคะ ขยายเส้นเลือดหรือเปิดเส้นเลือดให้มันอ่อนตัวลง เวลากินภู่หลานเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะเห็นผลได้ดีกว่าคนที่ไม่ได้นวดหรือว่าไม่ได้แช่น้ำอุ่น เลี่ยงอาหารประเภทพวกไก่ พวกที่เป็นพวกหอยนางรมต่างๆ ผักที่เป็นลักษณะมีกรดยูริกสูง เช่นหน่อไม้เนาะ ยอดกระถิน ยอดผักต่างๆ ให้งดไปก่อน เหล้าแอลกอฮอล์เหมือนกันค่ะ มันจะเพิ่มกรดยูริก หรือว่าทำให้ไตอะค่ะ มันมีของเสียสะสม เลือดมันจะแข็ง มันจะเหนียว ดังนั้นพวกน้ำเย็นน้ำแข็งต่างๆ เลี่ยงได้เลี่ยงนะคะ แล้วก็พวกอาหารหวานเหมือนกันค่ะ มันจะทำให้กรดในตัวสูง